Hello everyone สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนวิชา Keyboard เรื่องการปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 ครั้งที่ 3 กันนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเรามาดูกันเลยครับ
ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ คุณครูมีแอปพลิเคชันมาแนะนำสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องดนตรี เพื่อที่จะได้ฝึกนิ้วมือทีละมือและฝึกซ้อมที่บ้าน สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
Talking about COVID-19. COVID-19 is a disease caused by a type of coronavirus. The CO stands for corona, which means crown. The VI stands for virus. The D stands for disease. The 19 was the year 2019 when COVID-19 was detected. People with COVID-19 usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
การวางมือบนลิ่มคีย์ให้ถูกต้องนะครับ ให้นักเรียนตั้งนิ้วให้สูงและโค้ง ให้เหมือนกับว่านิ้วเหล่านั้นกำลังกระโจนลงไปที่ปุ่มคีย์ด้านล่าง โดยให้นักเรียนทำนิ้วให้โค้งตามสรีระธรรมชาติของนิ้วนักเรียนนะครับ ให้ใช้น้ำหนักจากแขนมากกว่าที่จะใช้กำลังจากนิ้วในการกดปุ่มคีย์ ให้เล่นด้วยปลายนิ้ว และถ้าเป็นไปได้ นิ้วก้อยและนิ้วโป้ง ที่มักจะเผลอแนบลงกับปุ่มคีย์มากกว่านิ้วอื่นๆ ก็ให้นักเรียนพยายามเล่นด้วยปลายนิ้วกับ 2 นิ้วนั้นให้ได้ด้วย คอยตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ นักเรียนจะได้ใช้ปลายนิ้วเล่นได้แบบไม่มีปัญหานะครับนักเรียน ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียนแบบฝึกหัด Fingering ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้ฝึกปฏิบัติแบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 กุญแจซอลบรรทัดที่ 1 และบรรทัดที่ 3 กันไปแล้วนะครับ บรรทัดที่ 1 และบรรทัดที่ 3 จะเป็นมือขวาใช่ไหมครับนักเรียน ต่อไปนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาฝึกปฏิบัติในกุญแจซอลบรรทัดที่ 2 กันนะครับ บรรทัดที่ 2 นะครับ จะเป็นมือซ้ายนะครับนักเรียน อันดับแรกนะครับ ให้นักเรียนนะครับ นับ two black key มา 2 คู่นะครับ one two เมื่อนักเรียนเจอ two black key คู่ที่ 2 แล้วนะครับ ให้นักเรียนวางมือซ้ายนะครับ นิ้วก้อยนางกลางชี้โป้ง นิ้วก้อยอยู่ที่ตัวโดก่อนนะครับ นักเรียน เมื่อนักเรียนวางได้แล้วนะครับ นักเรียนมาดูในหนังสือเลยนะครับ นักเรียน ในหนังสือ ตัวแรกนะครับจะเป็นตัวซอลเหมือนกับมือขวาเลยครับ นักเรียนตัวซอลเลข 5 นิ้วเลข 5 คือนิ้วก้อยใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้นิ้วก้อยเราอยู่ที่ตัวโดนะครับ นักเรียนก็เอาทั้ง 5 นิ้วเลยครับ ถอยหลังไปหาตัวซอลโด ถอยหลังเป็นทีถอยหลังอีกเป็นลา ถอยหลังอีกเป็นตัวซอลนะครับ เราก็จะได้การวางนิ้วของมือซ้ายแล้วนะครับ นิ้วก้อยนางกลางชี้โป้งนะครับซอลลา ทีโด และเล นั่นเองนะครับ คล้ายๆกับมือขวาเลยนะครับ เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่ octave นะครับ มือขวาเราจะเป็น two black key คู่ที่ 4 ใช่ไหมครับนักเรียน แต่มือซ้ายจะเป็น two black key คู่ที่ 2 และถอยนิ้วก้อยลงมาหาตัวซอลนะครับนักเรียน ต่อไปนะครับเมื่อนักเรียนวางมือได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติทีละ2ห้องช้าๆกันก่อนนะครับ ห้องแรกนะครับมีโน้ตซอน ที เรและโด นะครับ อีกหนึ่งรอบนะครับซอน ที เรและโด เดี๋ยวเรามาฝึก ปฏิบัติกันเลยนะครับนักเรียนตัวแรกตัวซอน ที เร โด นะครับเดี๋ยวเรามาใส่ทำนองกันนะครับ one two three four ซอน ที เร โด one more time ซอน ที เร โด very good มากเลยครับนักเรียน ต่อไปนะครับห้องที่2นะครับมีโน้ต ที โด ที ลา นะครับ ที โด ทีและ ลา เดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติกันเลยครับ one two three four ที โด ที ลา one more time ที โด ที ลา very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติทั้ง2ห้องเลยนะครับห้องที่1และห้องที่2นะครับ one two three four ซอน ที เร โด ที โด ที ลา one more time one two three four ซอน ที เร โด ที โด ที ลา Good job very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาฝึกปฏิบัติห้องที่3และห้องที่4กันนะครับนักเรียน ห้องที่3นะครับมีโน้ตซอน ที เร ทีนะครับ ซอน ที เร ที เดี๋ยวเรามาฝึกปฏิบัติกันนะครับนักเรียน one two three four ซอน ที เร ที one more time นะครับ one two three four ซอน ที เร ที Very good ครับ ต่อไปเรามาดูห้องที่ 4 นะครับนักเรียน ตัวแรกนะครับตัวเร ลา เล ลา นะครับ เล ลา เล ลา เดี๋ยวเรามาปฏิบัติกันนะครับ one two three four เล ลา เล ลา One more time นะครับ one two three four เล ลา เล ลา Very good มากครับ ต่อไปนะครับเรามาปฏิบัติห้องที่ 3 และห้องที่ 4 ต่อกันเลยนะครับ one two three four ซอลทีเรทีเลลาเลลา One more time นะครับ one two three four ซอลทีเรทีเลลาเลลา Very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับเรามาฝึกปฏิบัติตั้งแต่กุญแจซอลบรรทัดที่ 2 ห้องที่ 1 จนถึงห้องที่ 4 กันเลยนะครับ one two three four ซอลทีเรโดทีโดทีลาซอลทีเรทีเลลาเลลา One more time นะครับ one two three four ซอลทีเรโดทีโดทีลาซอลทีเรทีเลลาเลลา Good job Very good มากครับ ต่อไปรอบสุดท้ายนักเรียนลองร้องและกดเองนะครับนักเรียน one two three four Good job เก่งมากครับ
ต่อไปนะครับให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 จนชำนาญนะครับ มาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถทำได้นะครับ
แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนฝึกปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 กุญแจซอลบรรทัดที่ 2 จำนวน 4 ห้องเพลงมือซ้าย แล้วถ่ายคลิปการปฏิบัติส่งนะครับ เดี๋ยวมาสเตอร์จะมีตัวอย่างการปฏิบัติให้ดูนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นตัวอย่างการปฏิบัติ Keyboard แบบฝึกหัด Fingering ข้อที่ 15 มือซ้ายนะครับนักเรียน อันดับแรกนะครับให้นักเรียนนะครับนับ two black key ไปคู่ที่ 3 นะครับ ในแอปพลิเคชันเราจะวางไว้ two black key คู่ที่ 3 นะครับนักเรียน เมื่อเราเจอ two black key คู่ที่ 3 แล้วนะครับ ให้นักเรียนนะครับนำนิ้วก้อยมาอยู่ที่ตัวซอนนะครับ ตัวซอนตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วว่า 5 นิ้วนะครับซอลลาทีโดเรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ one two three four ซอลทีเรโดทีโดทีลาซอลทีเรทีเลลาเลลา แบบนี้นะครับนักเรียน